โอเคค่ะ ตอนนี้ ยายขึ้นมาถึงวัดแล้วเด้อ
สังคมจะต้องทำอันใดอันหนึ่งเป็นที่รวม
ขึ้นมาถึงวัดแล้วนะคะ
ภาษาสันสกฤตว่าจริตบาลีว่า
สาธุ สาธุ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เข้ามาข้างในเลย มาเลยมาเลยว่าเกียดแล้วไม่ได้พักนะ
ชิรุเห็น อืม อืม สวยเสื้อสวยแท้
เสื้อสวยว่ะ
งาม
ขอบคุณค่ะ
เอาอยู่หันน้ำหยาด นั่นนี่กกนี่
หน้านี่
เออนั่นน่ะบ้านเออบอกน้ำน่ะ เจ้าอยู่หันเป้า
วันนี้ไม่ได้เอาของสวยของงามมาขาย ไม่ได้เอาของสวยของงาม เดี๋ยวจะกลับไปเอาค่ะ พันนะ พันนะใกล้ๆหนึ่ง เอาอย่าง เอาเวทเอาซอย เนี่ยเพื่อไปเจ็บ อันนี้น่ะมัน
ไปไป
ไม่ได้ไป เพราะว่าเจ้าน่ะมันไปไร่ไปสวนเข้าไปแล้วคนก็เลยไม่ได้ไป แถวบ้านมะนาวแล้วเขาใส่อันนี้แหละแต่เขาไม่ใส่ผ้าเขาก็เหมือน เงินอะไรนะเงินทางเงินอะไร
ไปสู่ความพ้นจากทุกข์ คำพูดนี้เหมือนพูดเล่น
ยากใจ
ในพระบาลี คำสอนพระเจ้าท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า ปุญญา
นกก็บ่บ่อันนั้นก็มานั่งนี่ก็ได้เท่า ตูเชิญนั่งนี่ได้มันสบาย มันสบายใจ เดี๋ยวไปถ่ายเอากับแม่แหลม ค่ะแม่แหลมกำลัง จัดแจงกับข้าว ให้พระฉันนะคะนี่ค่ะ แม่แหลมแม่แพม
โลกหนึ่งสอง ก็นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ทั้งสองฝ่าย นะครับ ปกตะอาจารย์พระปริวาสิกะ ได้ เตรียมตัว ลงสบงทรงจีวรผ้าสังฆาทิเศษ
นกปู
สังฆาติ
เอาบนนั่งนี่บ่
เข้ามาสู่ สถานลานธรรมได้ทำกิจ ในภาคเช้าของวันนี้ก็ นิมนต์นะครับเรียนเชิญเจริญพรเด้อศรัทธาญาติโยมบ้านกกอกก็ดี บ้านมะนาว บ้านบักนาวด้วยเนาะ แม่นบอกคือเห็นมาแต่บักอือ ฮะ
<laughs>
บ้านบักนาวตรงบักนาวมาไหนมาบักอือเลย
บ้านมะนาว บ้านมะนาวมาคุยเดียวมึงดูบ้านมะนาวนะ
แต่มาก็สงสัยบ้านบักอือหรือบ้านบักนาว สรุปบ้านบักนาวเนาะ แต่ว่ามาก็บักอือ
เอา <laughs>
มากับฟักทอง
บ้านมะนาวมากับมะอึ
หอมสาดและหมอน ตั้งใจว่าสิให้ครูบาอาจารย์นอนคักๆได้เนาะแม่นบ่
พระเพิ่นกะ เดินทาง
ถวายสาดกับหมอนเนี่ยตั้งใจว่าใส่ครูบาอาจารย์นอนคักๆแม่นบ่
ลงมาแล้ว
อันนี้ไปให้เขาซื้อให้ป้านะลูก
เออเอาคิดดีคิดดี กรรมฐานแท้ก็ต้องนอน กันสิมาปูสาดนั่งแบกหมอนก็บ่คือแล้วเนาะโยมเนาะแม่นบ่ นะ ปูสาดนั่งแบกหมอนก็บ่คือแล้วมันต้องนอนนะกรรมฐานแท้อาศัยอยู่ในป่าบิณฑบาตฉันแล้วสู่เจ้าก็ลองนอนบัดนี้
อยู่เมืองนี้จะไปไกลหลายประยุเออ
นั่นละ
เฮาเจ็บขา
คู่มา
นะ
ในคู่มาซื้อบาทกันยังลูก
นอนอุกิจ
อืม
นอนแบบอุกิจ ก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อญาติโยมบ้านกกอก หัวใจยังมีดวงเดียวอยู่เนาะยังบ่ทันเปลี่ยนใจอยู่ ส่วนมาบวชส่วนยากยากบ้านบักเน่าบ่อยากมาบวชขาวห่มขาวน้ำเพิ่นบอก
พายุของเราก็แข้งขา
นะ
เจ็บปวดค่ะเดินไกลบ่ได้
นะ สิทาตอนเขาแก่เขาเป็นบ่
ขาเดินไกลไม่ได้ พันไว้
โอ้โห
นะ
พันไว้ใช่เนาะ
ถามบ้านใดก็มีแต่ยากมีแต่ยากบ่ถามก็น้อยมี
พันไว้เดินไปไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้ว
เงินเนี่ยก็น้อยบ่มียากก็น้อยมีเงินเนี่ยอาจารย์บ่ว่าแต่
ห้าสิบเก้า
เฮ้อ
มีแต่ยาก
ห้าสิบเก้า
ว้าวบ่เฮ้ยเจ้าเกิดก่อนคอย
ถามผู้ใดก็ยากยากสิยากจนฮอดมื้อตายบ่แม่นบ่
ไม่ค่อยเกิดศูนย์เก้า
นะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
บ่บ่คิดสิเกษียณจักหน่อยเลยบ่โยม
แม่นบ่
แม่นนั่นแล้ว
นะ หมู่เจ้านี่สิบ่คิดเกษียณจากยากจักหน่อยเลยบ่
เฮ้ยวันนี้จะมาแต่มือเลิกมือเช้า
สามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีหรอกวันจันทร์วันอาทิตย์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่บ่มีเนาะมีแต่วันยากแม่นบ่
อืม
แม่นอยู่บ่ สัปดาห์หนึ่งมีหนึ่งวันคือวันยาก มีวันที่เป็นของเราไหมโยมนะ วันมานี่มือของเฮา
โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ
มีอยู่บ่ มีแต่วันจันทร์ กับวันยาก
ขอบคุณ
สัปดาห์หนึ่งมีแปดวันเนาะ
มากๆค่ะ
เพิ่มเป็นเก้ามื้อก็ได้เป็นวันของเฮานะ
จากตาก็บ่เห็นหุ่ง
โยม
นี่ละเบา